นี่ผมไม่ได้กินข้าวแดง พอแล้วครับคนดูของคนเนี่ย มาได้ครับพี่น้องต้องมาขอโทษทราบกินขอโทษของเขา
เขานะเจ้ากดดันมันอยู่ข้างนอกนี่คือมันออกมานะเจ้าเขาบอกว่าจะไปซักมันนะเจ้ามันวางกับดักไปบอกว่าเขามาตลอดเขาก็ต้องเดินไปตามที่มันวางนะเจ้าพี่น้อง
เขาไปดักดาวว่าหลังเครื่องหมอ เออ ป้าเขาบอกดัก เออ อาศัยแผ่นดินจะหายลงมาอาหกที่ได้สัญชาติปัจจุบันนี้ ไอ้นี่สา
ตอนนี้นะตอนนี้นะได้ข่าวว่าเนี่ยแดงบอกว่าสีแดงละเนี่ยแดงไปฮับไปฮับไอ้เจิมซักดินทองที่สนามบินตกลงที่เขาเนี่ยยังอยู่ เออหาเขาเป็นควายเนี่ย เมืองพ่อขุนบ่ต้อนรับบ่ต้อนรับพวกนักแผ่นดินอย่างพวกมันประมาณพวกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไอ้แป้งมาบ้าไอ้หมาจำลองไอ้สุริยะเสาไอ้ที่พ่อทองไหมไอ้สมเกียรติไอ้สองหน้าดำสารพัดไอ้ทุกคนเนี่ยทุกตัวเนี่ยโอ้โหทุกตัว เขาก็ต้อนรับการกระทำที่การเยือนของโมนี่เขาก็ต้อนรับทุกฝ่ายถึงความร่วมมือกับกรมพันธมาทั่ว แล้ววันนี้ที่เขามาตอนแรกชาวบ้านรู้ดีๆแต่ทำไมต้องมาดูถูกชาวบ้านต้องมาด่าชาวบ้านกับชาวบ้านทั่วเลย ชาวบ้านข้องใจตรงนี้จะได้คุณช่วยออกมาเลย พี่น้องตอนนี้เนี่ยเจนใจไปฮักไข่กับโอ้โหที่สนามบิน โมเฮาเจ้าจะได้ดีเจ้า ไปสนามบินบ่
วันโมจริงแล้วออกก่อนจะไหวเลยแต่การแต่บ้านรับเป็นหาตอนรับสีแดงออกสวแดงออกเนี่ย เฮ้ยมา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 เย็นมาเย็นมาไหนไหน ถ้าจริงแน่จริงออกมาล่ะ เออ ตั้งไม่ไปทีมระมัดน้ำมันถือตามา บอกควาย ออกมาไหมล่ะ ฮะ ที่มีปืนนะยิงแน่นะ บอกควาย ถ้าทิ้งแน่ทิ้งออกมาล่ะ ทิ้งแล้วเป็นไงเป็นโตเพราะไผ่ ฮะ เป็นสอจอเพราะไผ่ มันจะพี่น้องประชาชนเรียกทิ้งนะ ฮะ ทิ้งยุงแม่จังมาได้นะวะ ผู้นี้แบบนี้ดิ มาถึงมาได้กันหน้ากันเพื่ออะไร ทิ้งลงขนาดไหน มุ่นหัวหาป้อเนี่ยมา เนี่ยมันเป็นรีซอร์แบบการบาทเนี่ยกินยังได้กันจ้าได้แบบเบอร์นี่ใจกันฮะ มันจะอยู่นะมาข้างนอกที่นี่อยู่ได้ก่อน ง่ายอยู่เชียงรายอยู่เห็นเชียงรายยังมาเป็นเข้าข้างคนเดินโยกับควาย เออ อยู่ในดินไทยแล้วยังง่ายยังวัวยังควาย คนเดียวร้านแต่บ้านกันเมืองเนี่ย ที่เข้ามาอยู่ในนี้เขาก็จะเต้ที่ไปที่เข้ามาอยู่ในดินฮะก็จะเต้ที่ไปอยู่ในดินว่าจ้าที่ไอ้จะเต้ไปเต้ไปการที่ไปก็จ้าก็จ้า
เจ้ามันก็มีประโยชน์ในเมื่อตัวมันไปอยู่นะเจ้าตัวมันไปอยู่ค่ะกว้างเข้าของไปก็บ่มีประโยชน์เจ้าพี่น้องบัดนี้เอาพิเศษไปแลกกับเกลือเจ้าเขาบัดนี้โต๊ะกลุ่มทางเขาเจ้าพี่น้อง ตอนนี้เขาเจอตัวมานะเจ้าเขาใจกลางอู้คำจ๋าใจความอดทนอย่างดีเจอตัวออกมาก็บ่ยอมออกตกลงกันนะพี่น้องจะยากจะได้ดีเจ้า เขาจะสรุปนะเจ้าตอนนี้เขาจะสรุปแล้วในเมื่อคุณบอกออกมาแสดงว่าคุณบอกมาขอโทษพี่น้องฉะนั้นคุณเตรียมรับคำพิพากษาของเจ้าบ้านไปแล้วแล้วเขาก็ต้องไปขวางอย่างแล้วเจ้าพี่น้องบ่มีประโยชน์ตัวมันไปอยู่ในห้างอย่างที่เขาโห่เตือนใจพิเทศไปห้ามไทยก็บ่ฮู้ที่สนามบินฉะนั้นตอนนี้มันต้องมีการจัดอบรมเสวนาที่ไหนที่หนึ่งในเชียงรายสักที่หนึ่งแน่นะเจ้าพี่น้อง เขามีกำลังอยู่ที่บ้านสวนที่ส่วนหนึ่งบ้านในทางส่วนหนึ่งสนามบินส่วนหนึ่งบุกสนามบิน เจ้า เครื่องลงสามโมงโอเคเอาไปสนามบินนะเจ้าพี่น้องวันนี้ถึงไหนถึงกันเจ้าพี่น้อง สู้ไป